ส่งมายิงปลานินใหญ่ ใหญ่บ่ได้แล้วครับ ลมแห้งครับผม ระบบใหญ่ครับผม มาของงาม คัดใส่ครับ งามใสจริงเรียงเห็นหมดตัวครับ เบิ่งครับผม ตัวใส่ คัดใส่ครับ สอบบ่ได้โอ้เลยสิขาด ตายห่า มุนอุ้ยปุ้ยบาด โอ้ครับผม กัดใส่เอาเลย ยอดครับโอ้ยไงงามเลย ครับผม ครับผม เรียบร้อยหนึ่งแต้ม หมด โอ้ หมด ตกซับตีน เลือดโคตรเลยนะครับผมเลือดปลา ไปจังไดมาจังไดละบัด โอ้ตายตาย แต้มครับผม โอ้ ไปใส่เมื่อระบาดเนี่ย มาแล้วครับมาแล้ว มันอุ้ยปุ้ยครับ ลอยไปหมดแล้ว ปลาตัวเดียวเอายากเอาซ่า ตอนนี้ในลายมั้ย อ๋อยังเหลืออยู่ครับยังอยู่ นี่ค่อยไก่ก่อนนะครับ เตรียมซองครับผม เรียบร้อยครับนี่ใส่ใหญ่ๆเลย ใส่โล่นั่นครับผม โอ้ อด ซ่อนปลา ตัวนี้ครับผม สุดยอด ครับอ๋อ วานทีน้อยๆ เอาเดี๋ยวผมก็ไปเอา กระสอบก่อนครับ ทุลักทุเลนะครับผมมาพูดเดียว ตอนซ่อนครับผม ใส่ปลากระซังเลยเนี่ย เป็นน้ำกันไปยาวๆเลยครับ โอ้ตื่นผมซะเนาะ โอ้คอใหญ่ คอใหญ่ครับ ไปแล้ว เพิ่งบ่ดีครับ โอ้บ่คอใหญ่ บ่เห็นซ้ำ โอ้ล่มครับผม แต่เราบ่คอใหญ่ เอาไปทิ้งก่อนก็ได้ดอก เอาบ่ถือครับดอกนี้ คอตัวนี้ว่าใหญ่กว่าไหนมา โอ้ ยางก็สิขาด โอ้ อ่อนซอดครับผม ขอไปเอายางกันครับ มันบ่ได้ขาดนะครับมัดบ่ดี มัดบ่ดีแล้วมันหลุด ต้องไปแต่งใหม่ครับ มาลุ้นกันครับผม มายาว บ่ถือ โอ้ นี่ก่อนซะเนาะ เจอละ เสร็จครับผม ขัดใส่ครับโอ้ ไปหมดซะเนาะ ปลาคอใหญ่ก็บ่ได้ยิงครับผมเอาปลานิ่นใหญ่ก่อน โอ้ เบิ่งครับผม กินเถอะ ปลามาห่มกันครับผมน้ำมัน สิหมด โอ้โหนั่นน่ะขาดแล้ว ผมก็เห็นครับผม นี่ไง รุ่นนี้ยิ่งครับ ดำหมดละมือ ออกมาใส่เมือดละบาด เงยหน้าขึ้นมาคือเปลี่ยนเอือดเตือด ไม่เห็น เห็นครับ อยู่ เราอยู่ไกลเนี่ย มันล่มครับผมยิ่งยาก มันล่มก็ยิ่งครับ อ๋อ มาพี่แล้วมาพี่แล้ว พอลงมาเสียมันเห็นครับผมมันล่มแล้วมันเป็นน้ำแบบ แพร่น้ำแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะโอ้ปลาคอใหญ่ โอ้บาดเจ็บครับ ตกโอ้นี่ไงตัวนี้ จอจอครับผม มันเฝ้าหลุมมันตัว เอ้า บ่ถือกอ่ะ โอ้ยใกล้ๆเลย โทษครับตา มันกำลังจะขึ้นไปแล้วครับนี่ เสียทีแคบนึงครับผม นี่ครับผม โอ้น้ำคุณเลย ตายค่าทีครับผมใส่สันหลัง ก็สิทุลักทุเลหน่อยนะครับผม ก็เอาน้ำปลาครับผมตัวนี้อยู่เลย เบิ้งครับผมตะละใส่เฮ้ย มันซ่อน คอใหญ่บ่ได้จอบเลยครับผม เอาบ่เห็นไว้ก่อน ถ้าคอเห็นสองตัวครับ แต่นั้นมาแล้วคอใหญ่ โคตรใหญ่เลย เห็นบ่ครับเห็นบ่เห็นบ่ โอ้ยตายตายตาย มาไก่แท้ นี่ถือกดิ เอ้าบ่ถือกอีหลีอ่ะ โอ้ยใส่กลางกับมอมไม่ว่าซั่น ไก่โพด น้องผมจอนี่ กอตัวนี้ก่อนเถอะ ตัวใหญ่ดีโอ้ขาดอีกแล้ว อิหยังวะ หมดแล้ว น่ากิน ขออนุญาตซ่อมครับผม